สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับอาจารย์ดรศิวธิดาภูมิวรมุนี หรือไกด์ธิดาพาเพลินค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เรือนจำกลางสุรินทร์นะคะ จะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันโคกตะบันตะวันยิ้มค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะมาช่วงเวลาตอนเช้า ตอนเที่ยง ตอนบ่าย หรือตอนเย็นนะคะ ณที่แห่งนี้ก็จะมีแต่รอยยิ้ม ดังสโลแกนของแหล่งท่องเที่ยวนี้คือโคกตะบันตะวันยิ้มค่ะ ตอนนี้ก็จะพาทุกท่านนะคะ ไปชมทุ่งทานตะวันทั้งหมด หก ไร่นะคะ ซึ่งมีจุดเช็คอิน แล้วก็กิจกรรมท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ถ้าพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ
โคกตาบันตะวันยิ้ม เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสุรินทร์ ตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และอธิบดีกรมราชทัณฑ์ โดยมีข้าราชการและเจ้าหน้าที่เรือนจำกลางสุรินทร์ ได้นำผู้ต้องขังชั้นดีมาปรับปรุงที่นา ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจของชาวสุรินทร์ และนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ซึ่งจะมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ในการใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์และสวยงามในเชิงของการท่องเที่ยว ภายในทุ่งทานตะวัน มีการสร้างสะพานไม้ที่แข็งแรงมาก เพื่อเป็นเส้นทางการเข้าชมความงดงามของดอกทานตะวัน ที่อยู่รายล้อมรอบกาย อีกทั้งยังสามารถเดินถ่ายภาพในหลากหลายอิริยาบถ จนทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขทั้งกายใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ นอกจากนี้ยังมีชิงช้ารังนกที่ทำจากฟางข้าว สำหรับให้ผู้ที่มาเยือน ได้นั่งชิงช้าลู่ลมแกว่งไปแกว่งมา เพลิดเพลินอุรามากที่สุดเลยค่ะ ถ้าอยากนั่งเปลไม้ไผ่ริมสระบัวธรรมชาติก็มีนะคะ
ว้าวสนุกจังเลย สูงมาก มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ ที่ทุ่งทานตะวันค่ะ โคกตาบันค่ะ ตะวันยิ้มจ้า
ฟางข้าวในนาใช่แค่นำมาทำชิงช้ารังนก แต่ยังมีการนำมาทำหุ่นฟางรูปสัตว์ต่างๆ เช่น หุ่นฟางกระต่าย หุ่นฟางแพะ หุ่นฟางควาย หุ่นฟางช้างใหญ่ ซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์ นอกจากนี้ยังมีหุ่นฟางน่ารักน่ารักอีกมากมาย ล้วนแต่เป็นฝีมือของนักโทษเรือนจำกลางสุรินทร์ ที่ทำไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปคู่เป็นที่ระลึกค่ะ ชมดอกทานตะวันจุใจแล้ว ตอนนี้ขอเดินไปพื้นที่อีกโซนหนึ่ง ที่อยู่ฝั่งตรงกันข้าม เพื่อป้อนหญ้าให้กับแพะและควายก่อนนะคะ
มาป้อนหญ้าแพะค่ะ เป็นอาหารนะคะสำหรับน้องแพะค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ ทำไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ในการมาเที่ยวณสถานที่แห่งนี้ค่ะ อ่าเราไปทางนู้นหน่อยแล้ว ไปทางนู้นหน่อย ทางนี้ก็รอเราอยู่นะคะ อ่าคอกอาหารแพะแบ่งออกเป็นสองคอก อ่าเอาให้ครบทุกตัวนะ ให้ครบทุกตัวเลย ไม่ต้องแย่งกันค่ะ ไม่อิ่มเดี๋ยวให้ใหม่ มาละสิบบาทนะ หยิบเองแล้วก็หยอดเงินลงไปทำบุญนะคะ ในกล่องที่จัดไว้นะคะอ่ะค่อยๆกินนะค่อยๆกินนะ อุ้ยทางนี้ไม่อิ่มค่ะทางนี้ไม่อิ่มกลับมาเหมือนเดิมทางนี้รออยู่ทางนี้รออยู่ ทางนี้รออยู่
อ้าวแยกหนูอีกแล้ว
ทางนี้รออยู่ ทางนี้รออยู่ค่ะ อร่อยอะส
หินูขอไปฝั่งนี้นะคะ
ย่าอร่อยเหรอคะไม่ต้องแย่งค่ะโอ้โหอย่าขอขอกินเองเลย อ่า อร่อยไหมอร่อยไหมนะคะอ่ะกินให้อิ่มนะคะ เดี๋ยวมาป้อนกันใหม่ค่ะ
ถัดจากคอกแพะคอกควาย ก็มีบ่อปลาขนาดเล็ก แต่มีปลาเยอะมาก ซึ่งเป็นการพัฒนาพื้นที่ตัวอย่างด้านต้นแบบเศรษฐกิจพอเพียง ในการใช้สอยพื้นที่ให้เกิดประโยชน์ และมีความคุ้มค่าทั้งในเชิงเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม รอบๆบ่อปลายังมีผักสวนครัวหลายชนิด เช่น ตะไคร้ สะระแหน่ กระเพรา โหระพา ต้นข่า โดยมีการขุดคลองไส้ไก่ หรือการขุดร่องน้ำในดิน เพื่อกักเก็บน้ำ และกระจายความชุ่มชื้นไปทั่วบริเวณพื้นที่เพาะปลูกอีกด้วย ถือเป็นต้นแบบของการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์ บนพื้นฐานความพอเพียง ที่ควรนำไปเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตอย่างดียิ่งค่ะ กิจกรรมการท่องเที่ยวที่เรือนจำกลางสุรินทร์ถือว่ามีความน่าสนใจในทุกฐานกิจกรรม สามารถนำไปต่อยอดและเป็นแนวทางในการพัฒนาพื้นที่ให้เกิดความเหมาะสม งดงาม ลงตัว และสร้างมูลค่าของรายได้ มูลค่าของภูมิปัญญา และมูลค่าทางจิตใจ และในอีกหลายมิติที่ได้ประสบการณ์ในการมาครั้งนี้ค่ะ มาเที่ยวที่นี่ อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรอินทรีย์ของเรือนจำกลางสุรินทร์นะคะ เช่น คะน้า ตะไคร้ ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ อีกทั้งยังมีซุ้มกาแฟ เครื่องดื่ม ขนม และงานหัตถกรรมไม้ ที่เป็นเครื่องใช้ในครัวเรือน เป็นฝีมือการฝึกวิชาชีพของผู้ต้องขัง ก่อนได้รับการปล่อยตัว เพื่อให้มีทักษะอาชีพในการออกไปใช้ชีวิต
รีบมาเที่ยวกันนะคะ ก่อนที่ทุ่งทานตะวันแห่งนี้นะคะ จะอับเฉาโรยราเสียก่อนนะคะ เพราะว่าเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับจนถึงวันนี้ก็กว่า สอง สัปดาห์แล้วนะคะ คาดว่าสัปดาห์หน้านี้จะอับเฉาโรยราหมดแล้วนะจ๊ะ แต่อย่าเพิ่งผิดหวังนะ อีกประมาณต้นพฤษภาถึงมิถุนายนนะคะ ให้กลับมาที่นี่อีกครั้งแล้วท่านจะพบว่าหกไร่ณแห่งนี้จะเป็นดอกอะไรนะคะ ก็อยากจะให้ท่านใดที่ยังไม่ได้มาเช็คอินที่ทุ่งทานตะวันของเรือนจำกลางสุรินทร์นะคะ รีบๆมานะคะ เพราะว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ จะเห็นได้ว่าข้างหลังของดิฉันนี้มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาอย่างต่อเนื่องนะคะ บอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆค่ะ รีบๆมากันนะคะ